สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ARK Ark Survival Evolved ครับผม ก็ ใน part นี้ผมก็ได้ทำการ ย้ายเจ้าพวกไดโนเสาร์ ของเราครับมาอยู่ที่เสาแดงครับผม เราจะทำบ้านกันที่บริเวณนี้ครับผม ซึ่งก็ part ที่แล้ว ผมก็ได้ไป จับเจ้าตัวไอ้ นี้ไว้ครับ เจ้าหาตุ้มครับผมที่จะมาทำบ้านช่วยเรา ซึ่ง เรายังขาดอีกตัวหนึ่งครับ ที่ เรายังต้องใช้ มีความจำเป็นครับผม นั่นก็คือเจ้า ตัวที่ช่วยฟาร์มไม้ครับผม เจ้าช้างแมมมอสครับผม เจ้า แมมมอสเนี่ยครับเลเวลที่31ครับผม เราจะไปจับกันมาช่วยฟาร์มไม้ เจ้าช้างแมมมอสเนี่ย สามารถฟาร์มไม้ได้เยอะครับ เพราะว่ามันจะลดน้ำหนัก ของไม้ได้ไป น่าจะ เกินครึ่งครับผม แล้วก็จะคาบอ่านไปเลย ในช่วงที่ ย้ายมาผมก็ได้ไป ทำการฟาร์ม นี่ครับ ทำแปลงปลูกผักพอดีเราจะใช้ผัก ในการ ทำ kibble ครับผมทำ kibble สำหรับปลูกผัก อันนี้ก็น่าจะเป็น ข้าวโพดครับผม อันนี้ก็จะเป็นแครอทครับผม ก็อันนี้จะเป็นมันฝรั่ง ก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็น ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นมะนาวมั้ง เลมอนครับเลมอน ก็ผมก็ได้ เนี่ยครับทำปุ๋ย โดยการเอา ไอ้ขี้ครับผมขี้ใส่กับฟางครับผม ทำไว้ มันจะได้ปุ๋ยมามันก็จะได้เยอะกว่าเราเอาขี้มาใส่นะผม แล้วก็เนี่ยครับผมตัวฟาร์มขี้ของผม อันดีเลย เจ้าหมูครับ โดยการที่เราเอาเนี่ยครับเบอร์รี่ขาวครับผม ยัดเข้าไปครับ แล้วก็ปั๊มให้มันกินครับผม มันก็จะขี้ออกมารัวๆครับ โดยขี้มันเนี่ยเราสามารถเอาไปจับเจ้าด้วงก็ได้ครับ ด้วงเพราะว่าด้วงก็จะเป็นตัวผลิตปุ๋ยให้เราได้ชั้นดีแล้วผม ด้วงแล้วก็ ตัวไหนอีกอะมันจะด้วงตัวเดียวเลยมั้งที่กินขี้ ครับผม เดี๋ยวเราจะไปจับเจ้า แมมมอสกันครับ โดยเราจะทิ้งพวกนี้ไว้นี่ก่อน เราจะเอาแค่เจ้าแรปเตอร์ไป ช่วยเราครับ แต่ไม่น่าจะช่วยอะไรเรา ได้มากครับ เอาไปป้องกันเฉยๆครับ มีอะไรไหมเนี่ย ไม่มีมีแต่หนังกับเนื้อ ขอเก็บเนื้อสัก ผมก็ได้ไปฟาร์มนอกรอบไปครับผม สำหรับการ ฟาร์มนี่ผมได้ไปเก็บ airdrop มาได้เป็นบูปินมาของมีด แต่ใช้เหล็กเยอะมากเลย เดี๋ยว มีเครื่อง เตาหลอมกันครับถึงจะใช้ได้ถ้า เตานี่คงเผาไม่ไหวครับ น้อยเกิน น่าจะได้แล้วมั้งนี่ไง อ่านเรานี่ครับผมได้อ่านเจ้า กุนูดอนเอ้ยไม่ใช่ มิกลอสอ่านเจ้าไอ้นี่ครับไอ้ ตัว อะไรนะ กวางครับกวาง เราไปกันเลยดีกว่า ครับ เราก็มาถึงเขตที่เจ้าแมมมอสมันอาศัยอยู่แล้วผม โดยทั่วไปแล้วแมมมอสเนี่ยมันจะอยู่ในเขตที่มีอากาศหนาวเย็นครับผม ก็ แมมมอสมันมีขนหนาผมส่วนมากก็จะเจอมันได้บริเวณที่มีอากาศหนาวเย็นครับผม ซึ่งบริเวณนี้ก็อากาศจะหนาวเย็นมากผม ก็อาจจะทำให้เลือดตัวละครเราลดลงเรื่อยๆครับผม ก็ดูไว้ด้วยครับผม อาจจะตายแบบ ได้ง่ายๆเลยใครที่อัพค่า ต้านทานมาน้อยครับค่า fortitude เนี่ยครับเจ้าแมมมอส ซึ่งจะเป็นตัวที่ใช้ฟาร์มไม้ในช่วงเริ่มต้นได้ดีมากเลยครับผม ส่วนบางคนถ้าเวลเยอะๆแล้วก็อาจจะจับเจ้าบีเวอร์ครับผม หรือเจ้า เล็บยาวครับ แต่แมมมอสเนี่ยจะเป็นตัวที่เริ่มต้นได้ดีมากเลย เพราะว่าอ่านมันเลเวลน้อยแล้วก็ craft ได้แหละ เดี๋ยวขอส่องดู ว่าเวลอะไร เดี๋ยวผู้เลเวล17อาจจะพอได้ผมเดี๋ยว เรา ยิงล่อมันไปที่ใกล้ๆหมาป่าแล้วนะ แต่นี้เหมือนจะมีหมาป่า ไม่โดนอีก นี่โดนแล้ว เนี่ยครับมันมีบัฟสำหรับ เลือก เขาเรียกอะไรนะ ให้เพื่อนมันมาช่วยครับผมถ้าเราติดสถานะนี้ถ้าเพื่อนมันอยู่ใกล้มัน จะมีเพื่อนมันมาโจมตีช่วยเรา การเพิ่มบัฟให้เพื่อนด้วยครับ เราต้องล่อมันไปที่ที่ มันจะไม่ยิงเรา มันจะไม่ตีเราครับ โดนอีกเอา จับง่ายครับช้างแมมมอส จะรอให้มันมาบริเวณที่มันจะ หนีเราไม่ได้ครับผม ก็เจ้าหมาป่าจะไม่มากวนเราด้วย ไอหมาป่ามันตีแรงครับผม อาจจะทำเจ้าแมมมอสเราตายได้ นี่ เราแค่หลบมาแค่นั้นเองครับ ยิงล่อนมาก่อน หาที่ให้มันตกลงไปครับผม จะได้หนีเราไม่ได้ แล้วก็ แค่นี้ครับ ยิงแล้วครับยิงฟรีครับงานนี้ ยิงฟรี นี่ จะหลับแล้วครับหนีแล้ว มันหนีแล้วครับ นั่นไงโห อ่อนๆง่ายครับจับง่ายเจ้าแมมมอส ไม่สูงมากนี่ก็ยิ่งจับง่ายเลย อย่าลืมดูเลือดครับผม ต้องคอยดูเลือดเอาไว้ อากาศแถวนี้หนาวเราไม่ได้ใส่ชุดหนาวมาเลย โอ้ยลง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  โอ้ยลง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  เราเอา นี่ก่อน เบอร์รี่ครับเบอร์รี่ครับ เบอร์รี่มากิน ใส่เบอร์รี่ม่วงครับ เจ้า แมมมอสหรือสัตว์โดยทั่วไปที่กินเบอร์รี่มันจะชอบเบอร์รี่ม่วงครับ ตัวนี้ น่าจะ นานหน่อยครับ เลเวล17ต้องรออีกสักพักครับ เดี๋ยวเราไปหาอีกสักตัว หนาว หนาวหนาวเลือดออกแล้ว เราสามารถคราฟชุดกันหนาวได้ แต่ว่าเหมือนมันต้องใช้ตัวสมิตี้ในการคราฟ ซึ่ง เราไม่มี นี่ครับได้แล้วครับช้างแมมมอสของเรา ก็บวก12เลเวลมาครับ จับง่ายครับเจ้าแมมมอสเรา เพราะว่าเราใช้เป็นตัวที่ช่วยฟาร์มเริ่มต้นครับ ไม่ต้องไปสนใจที่ว่ามันจะเวลมากหรือน้อย เราไปใช้งานกันครับ เอา เราแค่เอามาใช้งานครับ ไม่ต้องไปสนใจว่า จะเอาเวลเยอะไหมเพราะตอนนี้เรายัง ไม่ได้ต้องใช้อะไรมากมายแค่เอาไปฟาร์มเวลเฉย เพราะว่า เราจะมีตัวช่วยที่ดีกว่านั้นครับถ้าเราเวลเยอะกว่านี้ ก็ ง่ายๆครับฟาร์มเวล ไม่ใช่เรื่องยาก เนี่ยครับผมไปเก็บเลเวลมาก็แค่เก็บ Experience เราก็ได้เวลขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวเราแวะ airdrop ตรงนี้กันแป๊บหนึ่ง มีแกะด้วยครับแกะ เดี๋ยวไม่มีอะไรเลย ไปดีกว่า ไป กลับกันดีกว่า ที่นี่ก็มาจับได้ครับเนี่ยเจ้าอาเจนทวิตหรือเจ้า หางตุ้มครับผมแต่ ตัวที่อันตรายเยอะครับแถวนี้ ถ้าเราจะจับเราต้องทำกรงครับ ทำกรงล่อมัน ซึ่งการทำกรงเนี่ย เป็นอะไรที่ ใช้ทรัพยากรเยอะมากครับ เดี๋ยวเอาไว้ part หน้าผมจะมาทำ กรงจับเจ้าอาเจนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องใช้อาเจนในการ ขนของครับผม เดี๋ยวเราจะไป ทำบ้านกันก่อนครับผม ก็เดี๋ยวทำบ้านเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะไปจับ ตัวอื่นต่อผม เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราจะจับตัวไหนกันบ้างครับ ครับผม สำหรับเจ้าช้างแมมมอสครับผมก็ part นี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ก็เราจะเดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำบ้านครับผมสำหรับ part นี้เรา ได้เจ้าช้างแมมมอสมาช่วยฟาร์มไม้แล้วผม ก็ตัวใหญ่น่าจะฟาร์มไม้ได้เยอะเหมือนกันครับผม ก็น่าจะได้เยอะกว่าขวานเดิม ครับก็สำหรับใครที่ ชอบครับ ก็ฝากกด ถูกใจกดไลค์กดแชร์ครับผมก็ฝากกด Subscribe ด้วยผม ยังไงก็ คอมเมนต์ได้ครับผม มีข้อสงสัยหรือ ถูกใจไม่ถูกใจไงก็ คอมเมนต์ไว้ที่ ด้านล่างได้ครับผม ยังไงเดี๋ยวผมจะมาตอบให้แล้วกันครับผม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ